วันนี้ทางช่องหนึ่งนครนะครับ ได้ลงพื้นที่ตำบลม่วงไข่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร ได้เจอร้านกาแฟในชุมชนร้านหนึ่งนะครับ ชื่อร้านว่าลาวดวงเดือน บรรยากาศโดยรอบนะครับ บรรยากาศดีมาก ทุกคนจะได้เห็นภายในคลิปนี้นะครับ มีการเลี้ยงปลาทอง บริเวณหน้าร้านนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศเมนูต่างๆนะครับ เมนูกาแฟนะครับ เป็นร้านกาแฟที่บรรยากาศดีราคาถูกด้วยนะครับผม ครับเหมือนหลงเข้าไปในยุคนะครับในยุคที่โบราณนิดนึงนะครับบรรยากาศเป็นร้านไม้นะครับ ตกแต่งไปด้วยกรอบรูปภาพนะครับ นี่ก็คือเครื่องเล่นเพลงและเทปเทปสมัยเก่านะครับผมครับร้านนี้ก็จะอยู่ห่างจากตัวอำเภอพังโคนนะครับ ไม่เกิน สามกิโลนะครับนี่ครับบรรยากาศหน้าร้านนะครับ เป็นประตูไม้อันนี้เทปคลาสสิกครับผมเทปคลาสสิกนะครับเครื่องชงกาแฟนะครับตกแต่งไปด้วยรูปภาพครับรูปวาดอันนี้คือตู้ตู้ตู้โชว์ตู้โชว์สมัยก่อนนะครับนี่ครับกาแฟได้แล้วนะครับผมสั่งอเมริกาโน่แก้วที่โชว์ก็เป็นแก้วเครื่องดื่มน้ำอัดน้ำอัดลมนะครับบริเวณบานประตูก็ตกแต่งไปด้วยรูปภาพนะครับโปสเตอร์ต่างๆนะครับครับบรรยากาศโดยทั่วไปก็จะดีมากนะครับร่มรื่นนะครับดูข้างนอกก็จะมีต้นไม้อันนี้แก้วนะครับแก้วแก้วน้ำอัดลมนี่ครับได้กาแฟแล้วอเมริกาโน่ครับผมครับบรรยากาศรอบๆร้านนะครับก็เต็มไปด้วยต้นไม้นะครับนี่หน้าร้านครับหน้าร้านเป็นบ้านไม้นะครับบ้านไม้ตกแต่งไปด้วยต้นไม้นะครับต้นไม้ไม้ประดับร่มรื่นครับมีข้างๆร้านที่ผมนั่งกินนะครับ นี่ครับกาแฟได้แล้วครับ อเมริกาโน่แก้วใหญ่ๆแก้วนี้นะครับ สามสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม สามสิบ บาท เมนูทุกเมนูเริ่มต้นที่ สามสิบ บาทนะครับ